ในการชงชานะครับ ก็แนะนำว่าให้มีตะแกรงกรอง
อ
เราจะเทืลงไป
ม
ตัวน้ำเย็นมันจะทำให้รสชาติชายังคงอยู่ครบ แล้วก็มีความขมที่น้อยลง
โอเคครับ
ใส่ไปเล็กน้อยก่อน
อืม
แล้วก็จะใช้ไม้ชงชานี้
อืม
คนเป็นวงกลมไปก่อนครับ เราจะใส่น้ำผึ้งลงไปด้วยเพื่อให้มีความหวานและกลิ่นหอม
โอเคครับแต่ว่าเมื่อกี้ชาเราก็กะกะเอาใช่ไหมครับตามความชอบอย่างที่บอกว่าแบบว่าเราจะเอามากเอาน้อย
ใช่ครับ ตามความชอบเลย ใช่ อันนี้ผมก็จะใช้เป็นขนาดแบบความเข้มกลางๆฮะ น้ำผึ้งก็จะให้ความหวานกับกลิ่นหอมของน้ำผึ้งนะครับ
อ๋อโอเคคือพอผสมกันเรียบร้อยเราก็ย้ายจากชามโคมอันนี้นะครับชามชงชามาใส่ในถ้วยตวง
อ่า ใช่ครับ เพื่อให้เทง่ายขึ้นนะฮะ
โอเคครับดูสวยงาม
ตอนนี้การชงมัทฉะก็จะเสร็จครับ ต่อมาเราจะเริ่มทำเป็นตัวจินโทนิกเลย เริ่มเลยครับ ใส่ lemon mix หรือถ้ามีน้ำมะนาวนะครับ ก็ใส่ไปเลย ถ้าเป็น lemon mix จะใส่อยู่ที่ ยี่สิบห้า มิลลิลิตร ครับ
ยี่สิบห้ามิลลิลิตรโอเค
โดยวันนี้พิเศษก็คือเราใช้เป็น dry gin ยี่ห้อนี้หอมมาก
โอเคครับ
ใส่ไปเลยครับ สี่สิบห้า มิลลิลิตร
ภาพเข้าไป สี่สิบห้ามิลลิลิตรมันก็ช็อตครึ่งใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ก็คือผสมกันดื้อๆว่าง่ายๆเพราะว่าอันนี้เราไม่ต้องผ่านการเช็ค
ใช่ครับ จากนั้นก็เติมน้ำแข็งครับเติมน้ำแข็งแล้วครับ เราก็จะใช้เป็นตัว จิน อ่ะ เป็นน้ำโทนิกครับ เป็นแบบโซดา นี่ก็จะใช้เป็นชเวฟ
อ๋อ
ก็จะมีความฝาดครับ กับความเปรี้ยวหอมกลิ่นมะนาว ใส่ไปครับ
อืมซึ่งสมมุติว่าปกติถ้ามันเป็น จินโทนิกทั่วไปเราทำแค่นี้เราก็กินได้แล้วใช่ไหม
ใช่ครับ ก็จะจบง่ายๆแบบนี้เลย แต่อันนี้เราจะพิเศษขึ้นมาฮะ โดยการที่เราจะมีมัทฉะขึ้นมา ตกแต่งแก้วด้วยเลมอนฝานฮะ
โอเค
ก็จะช่วยเพิ่มกลิ่นของเลมอนด้วย
อ่า
อ่ะ แล้วก็
ก็ตอนนี้เท่ากับเรา มีจินโทนิกหนึ่งแก้วแล้วก็มีชาเขียวที่ชงเรียบร้อยแล้ว
ใช่ครับ ใช่ครับ อ่ะ
เสร็จแล้วเราก็จะนำมันมารวมกัน
รวมกันถูกต้องครับ
นั่นไง
อ่ะ เริ่มเลยนะฮะ ชาก็จะอยู่ที่ประมาณ สามสิบ มิลลิลิตร ครับ ใส่ไปเลย
อืม อ๋อมันก็จะเหมือนเหมือนพอดีพอดีเลยเนาะ
ใช่ครับ อ่า แล้วก็ตกแต่งด้วยเปลือกเลมอนฮะ เท่านี้ก็จะเป็นอันเสร็จสิ้นครับ
เสร็จแล้ว
จินโทนิกมัทฉะครับ
จินโทนิกมัทฉะสีมันก็เขียวเขียว เหลืองเหลืองนะครับข้างบนก็จะ เหมือนจะสีจะอ่อนกว่าข้างล่างนิดนึง เพราะเราเท มัทฉะลงไปเหมือนแบบโรยหน้าทีหลังใช่ไหม
ใช่ครับ
จินโทนิกมัทฉะ